สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการคุยสำรวจเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาตามติดเรื่องราวในบ่วงจารึกโลหิตตอนที่ 271 ถึง 275 กันค่ะ สถานการณ์นี้กำลังแบบพีคเลยกับการตัดสินใจของจางซวนที่คาดไม่ถึงจริง
ใช่ครับ เปิดเรื่องมาก็คือ ตึงเครียดมาก จางเสวียนเล่นทำราชันโอสถสลบไปเลยนะ ต่อหน้าองค์รักเพียบ และยังพูดเหมือนเยาะเย้ยนิดๆว่ารับกรรมไปซะ ตอนนั้นนี่บรรยากาศมาคุสุดๆเลยครับ
ๆ นึกว่าจะโดนลงโทษซะแล้ว แต่เปล่าเลย กลับพลิกเกม วินิจฉัยอาการป่วยที่ไม่มีใครรู้สาเหตุของราชันโอสถ ว่าเป็นเพราะกู่สัญญา ชื่อนี้ออกมานี้ ทุกคนงงเลยนะคะ
นั่นสิครับ แต่ที่น่าทึ่งกว่าคือราชันโอสถเอง คือแม้จะสลบนะ แต่พอได้ยินคำว่ากูสัญญาเท่านั้นแหละ มีปฏิกิริยารุนแรงเลย พยายามไล่คนอื่นออกไปหมด เหลือแค่จางเสวียน โม่วาวี และก็พ่อบ้านหลู่ เหมือนการยืนยันไกลๆว่าเออใช่ จางเสวียนพูดถูก
แล้วจางเสวียนก็อธิบายว่า กูสัญญานี่มันคืออะไร เป็นเหมือนพันธะควบคุมของพวกปรมาจารย์พิษใช่ไหมคะ แบบถ้านายตายลูกน้องก็ตายตาม
ใช่ครับ คล้ายๆสัญญาระหว่างคนฝึกสัตว์กับอสูรเลย แล้วประเด็นคือราชันโอสถเนี่ยยอมรับพันธะนี้ด้วยตัวเองไม่ใช่โดนบังคับ
พอรู้ความจริง พ่อบ้านหลู่ก็เลยคุกเข่าขอร้องใหญ่เลยให้จางเซียนช่วยนายของเขา
จางเซียนก็ตกลงนะครับ แต่มีข้อแม้คือต้องพาเขาไปหอโอสถพิษ ซึ่งเป็นต้นตอของเรื่องทั้งหมด ที่ตอนนี้กำลังแบบว่า มีเรื่องวุ่นวายภายในเพราะประมุขคนเก่าตายไป
การรักษานี่ก็ไม่ง่ายเลยนะคะ เห็นว่าตัวกูมันเคลื่อนที่ตลอดในเลือก
ใช่ครับ มันหนีตลอด จางเซียนเลยต้องหาตำแหน่งให้แม่นๆ ซึ่งวิธีที่เขาใช้เนี่ยทำเอาคนอื่นอึ้งไปเลย คือชกให้ราชันโอสถสลบซ้ำๆอะครับ เพื่อให้ตัวกูมันหยุดนิ่งแป๊บหนึ่ง
โห วิธีนี้เลยเหรอคะ ดุเดือดเหมือนกันนะเนี่ย
ก็นั่นสิครับ โม่หวอวีเห็นแล้วทนไม่ไหว เลยเสนอให้ใช้ผงชันยันวิญญาณ
อ๋อ ยาสลบพื้นฐาน
ใช่ครับ แต่ที่แปลกคือจางเซียนกลับไม่รู้จักยาตัวนี้ คือมาแสดงให้เห็นอีกแล้วว่าเขามาจากไหนกันแน่ แต่สุดท้ายผงยานี้ก็ช่วยได้เยอะครับ
และในที่สุดด้วยพลังเจินชี่แห่งเส้นทางสวรรค์ของเขา ก็จัดการตัวกูได้สำเร็จ ช่วยราชันโอสถไว้ได้
พอฟื้นขึ้นมานี่สิครับ ราชันโอสถแสดงความฉลาดเลย คือเขารู้สึกได้ถึงพลังที่ใช้รักษา แล้วก็คงเดาออกว่าจางเสวียนต้องลังเลแน่ๆ ถ้าเขารู้สึกตัวอยู่ กลัวความลับเรื่องพลังพิเศษจะแตก
แล้วเขาทำไงคะ
ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดครับน็อกตัวเองสลบไปอีกรอบ
หา จริงเหรอคะ เด็ดเดี่ยวมาก
ใช่ครับ เพื่อเปิดทางให้จางเซวียนรักษาต่อได้เต็มที่ จางเซวียนก็รักษาอาการบาดเจ็บภายในให้จนหายดีเลย แลกกับคัมภีร์วรยุทธ์ที่ให้พ่อบ้านหลู่ไปหามาให้เพียบเลยครับ ซึ่งก็ทำให้เขาได้ทะลวงระดับพลังต่อด้วย
พอหายดีแล้ว ราชันโอสถก็คงเล่าความจริงทั้งหมดสินะคะ
ครับ เล่าว่านายของเขาคือประมุขหอโอสถพิษที่เพิ่งตายไป กูสัญญาก็เลยทำงาน แล้วตอนนี้ในหอโอสถพิษก็กำลังแย่งชิงตำแหน่งกันอยู่ระหว่างศิษย์เอก3คน คือสถานการณ์ข้างในนี่วุ่นวายแล้วก็อันตรายมาก
ราชันโอสถก็คงแนะนำให้รอไปก่อนใช่ไหมคะ รอให้เรื่องซา หรือรอคนจากสำนักงานใหญ่มา
ๆ ใช่ครับ แต่จางเซียนรอไม่ได้ไงครับ เขาต้องการหาวิธีแก้พิษในตัวให้เร็วที่สุด
แล้วเขาจะทำยังไงล่ะคะ
นี่แหละครับ แผนสุดบ้าระห่ำของจางเซียนก็มา เขาบอกประมาณว่า รอทูตไม่ได้ ก็เป็นทูตเองซะเลย
ฮะ จะปลอมตัวเป็นทูตจากสำนักงานใหญ่อะเหรอคะ คิดได้ไงเนี่ย
สุดๆครับ แล้วไม่ใช่แค่คิดนะ ลงมือเลย ใช้ทักษะปลอมตัว เปลี่ยนหน้าตาตัวเองเป็นชายวัยกลางคนจำแทบไม่ได้เลย แล้วยังเตรียมแผนสำรองให้ราชันโอสถอีกนะ ถ้าโดนจับได้ก็ให้บอกว่าแค่โดนหลอกให้พามา
โห เตรียมพร้อมมาก แต่ราชันโอสถนี่คงช็อกน่าดู
ช็อกหนักกว่าเดิมอีกครับ พอรู้ว่าจางเซวียนเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินเรื่องปรมาจารย์พิษเมื่อครึ่งเดือนก่อนเอง แต่ก็แบบนะ ติดหนี้บุญคุณแถมรับปากไปแล้ว ก็เลยต้องจำใจร่วมเดินทางไปตามแผนเสี่ยงตายนี้ด้วย
การเดินทางไปหอโอสถพิษก็คงไม่ง่าย
ไม่เลยครับ ต้องฝ่าเทือกบัวแดงไปตั้ง 5 วัน อันตรายทั้งกับดักทั้งไอพิษ จนไปถึงหุบเขาที่เป็นที่ตั้งของเมือง ซึ่งมีค่ายกลภาพลวงตาบังเอาไว้
แล้วพอไปถึงปากทางเข้าเมืองก็เจอเลยสิคะ
เจอเลยครับ โดนปรมาจารย์พิษที่เป็นยามขวางไว้ ถึงจะรู้จักราชันโอสถ แต่ช่วงเวลาแบบนี้เขาก็ต้องระแวงเป็นธรรมดา
แล้วแผนเจรจาของราชันโอสถล่ะคะ ได้เริ่มไหมคะ
ยังไม่ทันได้เริ่มเลยครับ มีปรมาจารย์พิษคนหนึ่งท่าทางหงุดหงิด เดินเข้ามาจะหาเรื่องจางเซียนก่อนเลย แต่
แต่อะไรคะ
จางเซียนสวนกลับทันทีครับ เตะเปรี้ยงเดียว ปรมาจารย์พิษคนนั้นตายคาที่เลย
ฮะ ฆ่ายามตั้งแต่ยังไม่เข้าประตูเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เปิดตัวแรงมาก สถานการณ์ตรงปากทางเข้าหอโอสถพิษนี่คือตึงเครียดสุดๆเลย พวกยามที่เหลือล้อมกรอบไว้หมดเลย จิตสังหารนี่พุ่งปรี๊ด
โอ้โห นี่คือแค่เริ่มต้นจริง ๆ นะคะเนี่ย การกระทำที่ดูหุนหันพลันแล่นแบบนี้ของจางเซวียน จะส่งผลกับแผนปลอมตัวเขายังไงต่อไปล่ะคะเนี่ย
นั่นนะสิครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก เปิดตัวด้วยความรุนแรงขนาดนี้ มันจะเป็นการส่งสาร หรือว่าจะแค่จุดชนวนให้เรื่องมันโกลาหลหนักกว่าเดิมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
การตัดสินใจวับเดียวนี่ จะพาเขาไปสู่เป้าหมาย หรือจะพาไปสู่หายนะกันแน่ ต้องมาติดตามกันต่อในการสำรวจเรื่องราวครั้งหน้านะคะ